เป็นเวลากว่าสิบปีที่ไม่เคยมีใครรับรู้ว่าชายใจบุญที่ชื่อพัฒน์ แซ่จึงเป็นใครมาจากไหน มีเพียงจำนวนเงินหลักแสนที่บริจาคเพื่อสร้างเมรุแห่งนี้ที่อาจทำให้ผู้คนคาดเดาได้ไม่ยากถึงฐานะความเป็นอยู่ แต่หากใครได้รับรู้ถึงที่มาของเงินจำนวนนี้ก็คงแปลกใจไม่น้อย เพราะเงินจำนวนนี้ถูกสั่งสมมานานกว่า สี่สิบ ปี จากหยาดเหงื่อแรงกายของชายชราที่หาเลี้ยงชีพจากเศษขยะ
เงินบริจาคเอามาจากเงินฝากนั่นแหละ แต่ก็เราก็ยักไว้บ้าง ครึ่งหนึ่งเก็บไว้สำหรับ เผื่อป่วยเผื่อเจ็บเผื่อ ตาบอดเผื่อมองไม่เห็นจะได้กินพอประทังชีวิตไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนมาก ที่ผมมาทำบุญ ให้เมนนี่ก็ผมก็คิดถึงอันนั้นว่าวันหลังผมก็ต้อง มาจบตรงตรงจุดนี้เหมือนกันผมก็เลยไม่เสียดายด้วย อยากจะให้คนอื่น มีเมนสบายสบายเผาตัวเราด้วยตัวเขาด้วย
สิ่งที่ชายชราผู้นี้ได้ทำลงไปไม่เพียงแค่การสร้างเมรุแห่งนี้เท่านั้น แต่ตาพัฒน์ได้สร้างคุณค่าอันยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้นในสังคมไทย ทำให้เราได้เรียนรู้ถึงการให้ และที่สำคัญยิ่งกว่า คือเราได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของคนที่เกิดจากการกระทำมากกว่าคุณค่าที่วัดกันแค่เปลือกกายภายนอก
สิ่งที่มีประโยชน์ทำไปเถอะ เหลือเท่าไหร่เราไม่ว่ากันตายไปก็ยังได้ขึ้นสวรรค์ว่า ได้ทำบุญให้เมนไว้เป็นความสุขของผมเลยครับ
ปลูกปัญญา โครงการปลูกความรู้สู่อนาคต จาก ทรู